การกัดกร่อนของโลหะและการป้องกัน การกัดกร่อนของโลหะและการป้องกัน เมื่อพูดถึงการกัดกร่อน โดยเฉพาะกับวัสดุประเภทโลหะ คงเป็นคำที่ทุกคนคุ้นชินและอาจพอเข้าใจบริบทของความหมายอยู่บ้าง หากอธิบายแบบเรียบง่ายก็เหมือนกับการที่ผิวของโลหะถูกทำลายอย่างช้าๆ ด้วยปัจจัยแวดล้อมภายนอก อย่างไรก็ตาม เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องครบถ้วน เรามาศึกษากันได้เลยว่าการกัดกร่อนหมายถึงอะไร พร้อมวิธีในการป้องกันการกัดกร่อน เพื่อให้โลหะสามารถนำมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การกัดกร่อนของโลหะคือ ลักษณะของการเกิดปฏิกิริยาระหว่างวัตถุโลหะกับปัจจัยภายนอกต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ เช่น ปฏิกิริยาออกซิเดชัน ปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้า ปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาทางกายภาพ หรือแม้แต่การสัมผัสระหว่างวัตถุ จนทำให้วัสดุดังกล่าวสูญเสียคุณภาพของการใช้งาน ประสิทธิภาพลดลง หรือไม่สามารถใช้งานดังเดิม เพราะอาจเสี่ยงต่อการเกิดข้อผิดพลาดและอันตรายได้ 1. การกัดกร่อนแบบสม่ำเสมอ การกัดกร่อนแบบสม่ำเสมอจะเกิดขึ้นเมื่อโลหะมีการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อม โดยลักษณะการกัดกร่อนหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพจะเกิดขึ้นบริเวณพื้นผิวโลหะในจุดใกล้เคียงกัน จึงทำให้สังเกตเห็นได้เร็วและจะดูแลรักษาได้ง่าย 2. การกัดกร่อนแบบกัลวานิก การกัดกร่อนแบบกัลวานิกหรือการกัดกร่อนต่อเนื่องจากความต่างศักย์เกิดจากโลหะที่มีคุณสมบัตินำไฟฟ้าสองชนิดที่แตกต่างกัน หรืออาจเป็นโลหะชนิดเดียวกันแต่ศักย์ไฟฟ้าต่างกัน แล้วเกิดการเชื่อมหรือสัมผัสติดกัน อิเล็กตรอนของโลหะทั้งคู่จึงเกิดการไหลเวียน ซึ่งโลหะที่อิเล็กตรอนน้อยกว่าจะค่อยๆ เกิดการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา 3. การกัดกร่อนในที่อับ การกัดกร่อนในที่อับหรืออาจเรียกว่าการกัดกร่อนแบบช่องแคบก็ได้เช่นกัน มักเป็นการกัดกร่อนแบบเฉพาะจุดบริเวณที่รอยแยกช่องแคบ หรือจุดอับของโลหะที่มีการสัมผัสกับสารละลายบางประเภท ซึ่งสามารถแตกตัวเป็นประจุไฟฟ้าได้ หรืออาจเกิดขึ้นบริเวณผิวโลหะที่ถ่ายเทของเหลวไม่ดีนัก จึงเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแตกต่างกัน 4. การกัดกร่อนแบบรูเข็ม การกัดกร่อนแบบรูเข็มหรือการกัดกร่อนแบบเป็นหลุม เป็นการกัดกร่อนแบบเฉพาะจุดเช่นกัน เกิดจากโลหะสัมผัสกับสารกัดกร่อนโลหะประเภทคลอไรด์เช่นน้ำทะเล ส่งผลให้บริเวณที่ถูกกัดกร่อนเป็นหลุมหรือรู มักเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันตรวจสอบได้ยาก ส่วนใหญ่มักพบในโลหะที่มีพื้นผิวพาสเซฟหรือโลหะที่สร้างชั้นป้องกันได้ 5. การกัดกร่อนตามขอบเกณฑ์ ส่วนใหญ่แล้วการกัดกร่อนตามขอบเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับเหล็กกล้าไร้สนิม บริเวณจุดที่มีการเชื่อมต่อเนื่องเกิดการสูญเสียโครเมียมในรูปของคาร์ไบด์ โครเมียมจึงไม่สามารถสร้างชั้นฟิล์มเพื่อปกป้องเนื้อเหล็กได้ 6. การผุกร่อนแบบเลือก การผุกร่อนแบบเลือกจะเกิดกับโลหะผสมซึ่งธาตุหนึ่งเสถียรกว่าอีกธาตุเมื่อสัมผัสกับอากาศ เช่น การผุกร่อนของทองเหลือง Lixiviation ซึ่งทำให้ทองเหลืองสูญเสียสังกะสี เหลือเฉพาะทองแดง จึงเกิดรูพรุน แม้รูปทรงโลหะไม่เปลี่ยนแต่ความแข็งแรงจะลดลง ต้องแก้ไขด้วยการเติมดีบุกผสมเข้าไปประมาณ 1% เป็นต้น 7. การกัดกร่อนแบบกัดเซาะ การกัดกร่อนแบบกัดเซาะ คือรูปแบบของการกัดกร่อนของโลหะที่เกิดขึ้นได้ทั้งจากปฏิกิริยาทางเคมีและทางกล การเคลื่อนที่ถูกเร่งจากการชนของอนุภาค ผลที่เกิดขึ้นคือเนื้อโลหะจะหลุดออก หรือแม้จะทำให้แค่ออกไซด์ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องพื้นผิวหลุดลอก แต่ก็ส่งผลให้เนื้อโลหะด้านในถูกกัดกร่อนได้ง่าย